มีมาให้ เก้าแสน นะ มีตู้เย็นด้วย ดูซิงานประกอบเขา โหแน่นมาก เฮ้ย กระจกแบบนี้คุณผู้หญิงชอบแน่นอน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะสวัสดีจากงาน Motor Expo ด้วย ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ AION นะครับ แล้วเขาก็เปิดราคา AION V เรียบร้อยแล้ว หกศูนย์สอง Luxury นะครับ ราคาบอกเลยนะฮะว่าในช่วง Motor Expo เนี่ยนะฮะใครกำลังเล็งอยู่เนี่ยรีบมาดูรีบมาจองกันเลย เพราะราคาเขาไม่ข้ามล้านนะครับราคาปกติจะอยู่ที่หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคาพิเศษในช่วง Motor Expo เนี่ย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คุณคิดดูดิคุณได้รถไฟฟ้าคันใหญ่ๆ ออปชั่นแน่นๆนะครับราคาไม่ข้ามล้านและสเปคเนี่ยคือชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ไกล หกร้อยสอง นะครับกิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ด้วย ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อย รายละเอียดคันนี้เจาะลึกจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูทั่วบูธนะฮะว่านอกจาก AION V แล้วเนี่ยนะฮะตัว AION Y Plus หรือว่าจะเป็นตัวตระกูล Hyptec เอช ที มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะฮะก่อนไปชมกันอย่าลืมแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูคันนี้ก่อนดีกว่าเนาะไปครับ ในส่วนของ AION V นะครับรถไฟฟ้าคันใหญ่ๆแบบนี้มิติตัวถัง Dimension เนี่ยความยาวก็อยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้า มิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตรความสูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตรระยะฐานล้อหรือ wheelbase นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักตัวรถเปล่าเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมทีนี้เรามาดูรอบคันกันหน่อยดีกว่านะครับว่าการดีไซน์คันนี้เป็นยังไงจริงๆเนี่ยเราเคยรีวิวแล้วก็พาไปลองขับกันมาแล้วแต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เจาะลึกมากเพราะว่าเวลามันจำกัดใช่ไหมหลังจากเปิดราคามาต้องพามาดูคันจริงอีกครั้งนึงเพราะหลายๆคนบอกเฮ้ย เก้าแสนกว่าได้รถใหญ่ๆแบบนี้ได้อะไรบ้างเบื้องต้นนะฮะรถเขาจะเป็นสไตล์แบบ เอส ยู วี คันใหญ่ๆแบบนี้รถครอบครัวที่มีตู้เย็นภายในเบาะกว้างนะครับการดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเขาเรียกว่า design language ของ AION ไปพอสมควรเลยครั้งแรกนะครับที่แบรนด์นี้ใช้โลโก้คำว่า AION ติดแบบนี้ นี่นะครับ เสริมให้รถยนต์เนี่ยมีความอินเตอร์มากขึ้นแล้วก็กล้องรอบคันติดตั้งอยู่ตรงกลางจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์สไตล์แบบบึกบึนแบบนี้ไฟหน้าพร้อมไฟ daylight จะเป็นเส้นแนวตั้ง นะครับไม่ใช่แค่ไฟหน้านะเดี๋ยวเราพาไปดูไฟท้ายกันต่อด้วยแล้วก็ด้านล่างของตัว bumper เนี่ยจะดีไซน์เป็นสี gloss black พร้อมกับเซ็นเซอร์มีมาให้นะครับชายด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องดักอากาศนะครับพร้อมกับตัวเรดาร์เพราะคันเนี่ยระบบช่วยเหลือขับขี่เนี่ยจัดเต็มนะครับก็เอาเป็นว่าสีสันสีส้มแบบนี้ตัดขอบสีดำก็เท่นะและอันนี้ถือว่าเป็นแบบสีฮีโร่ก็เลยนะจริงๆสีอื่นก็มีสีขาวก็สวย ด้านข้างตัวรถคุณผู้ชม โป่งซุ้มล้อจะเป็นตัวสี gloss black จะเสริมให้รถยนต์เนี่ยดูพรีเมียมขึ้นไปอีก นะฮะแล้วก็ลวดลายล้อเนี่ยเอาจริงๆนะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วล้อสวยแล้วนะครับสเปคเขา สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า ก้านก็จะเป็นสไตล์ดีไซน์สอดคล้องกับตัวไฟหน้าไฟท้ายคือจะเป็นแบบแนวตั้ง แล้วก็เป็นแบบแนวจะคล้ายเหมือนตัว muscle นะครับเน้นความบึกบึนนะครับดีไซน์ภายในกรุภายในคลุมมาอย่างดี เป็นตัวพลาสติกคลุมมาให้ ไม่ได้ปล่อยเปลือยนะเนี่ยเก็บงานมาดีทั้งหมดเลย กระเดิบขึ้นมาผู้ชม รถคันนี้เนี่ยสังเกตไหมว่าเขาจะไม่ได้มีการตกแต่งเป็นแบบโครเมียมเขาจะเป็นแบบสี gloss black รอบคันเลยนะครับตั้งแต่หลังคาตั้งแต่ตัว rack นะฮะแล้วก็กรอบของตัวกระจกมองข้างนะครับกล้องรอบคันมีมาให้ไฟเลี้ยวที่สำคัญเลยคือมือจับเปิดประตูนะฮะเวลาปลดล็อกเนี่ยหรือเราจะเปิดประตูเนี่ยนะฮะคุณสามารถดันแบบเนี้ยแล้วก็เปิดได้ ข้อดีของมือจับเปิดประตูแบบนี้คืออะไร เวลาคุณล็อกรถอ่ะคุณจะรู้สึกว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเขาเรียบ ไม่ได้มีมือจับมาให้รู้สึกเกะกะนะครับเวลาล็อกรถปลดล็อกจากตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็ตัวถังด้านข้างคุณผู้ชมนี่ดูความใหญ่โตเขา ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะ เนี่ย คันเบ้อเริ่มเลย เก้าแสนเก้าหมื่น นะฮะได้รถไฟฟ้าที่วิ่งไกลด้วยได้ออปชั่นจัดเต็มด้วย นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูรีวิวลองขับจัดเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมยืมไปลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูภาพรวมด้านข้างกันต่อ ตัวล้อตัวอะไรมีมาให้ครบนะฮะแล้วก็เรื่องของ sizing เบาะโดยสารตอนหลังเดี๋ยวพาไปลองนั่งด้วย ดูด้านหลังกันต่อนะฮะนี่ด้านบนสปอยเลอร์มีมาให้นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบที่เป็น gloss black พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับกระจกด้านหลังมีไล่ฝ้าพร้อมใบปัดน้ำฝนมาให้ครบนี่เป็นไงเหมาะกับการใช้ในประเทศไทยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือดีไซน์ของไฟท้ายเนี่ย สอดคล้องกับตอนหน้ามากๆนะครับ แอล อี ดี Light Guiding เป็นลักษณะแนวตรง แล้วก็ดีไซน์แบบนี้จะให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรถมันมีความเป็นมัดกล้าม แล้วก็ดูบึกบึน ลักษณะด้านท้ายเนี่ยจะเน้นความเหลี่ยมสันโลโก้ AION ขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ พร้อมกับตัวฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ นี่ ไฟเลี้ยวไฟอะไร แอล อี ดี เต็มระบบ นี่คือเวลาเปิด trunk หลังออกมาเนี่ยนะครับ ห้องสัมภาระกว้างมาก แบรนด์นี้เนี่ย จุดโดดเด่นเขาตั้งแต่ตัว gac Aion Y Plus แหละ คุณสามารถพับเบาะถอดหัวหมอนออก สามารถปรับนอน สามารถกางฟูกได้ รถคันนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น camping car ได้สบายๆนะครับ นอกจากจะเป็นรถไฟฟ้าแล้วปล่อย วี ทู แอล ได้ เพราะฉะนั้นขับคันนี้ไปแคมปิ้งอ่ะ ไม่ต้องหาตัว power bank ก้อนใหญ่ๆเลย สามารถเสียบ วี ทู แอล ออกมาใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้สบายๆ นี่ อู้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไม่ข้ามล้านได้รถไซส์แบบนี้เลยนะครับ นี่คือภาพรวมของตัวถังรถนะฮะภายนอกที่พูดตรงๆแล้วเนี่ยอยู่บนถนนเนี่ย ไม่ได้ดูเล็กเลยนะครับ บางคนอาจจะกังวลไงว่าเฮ้ยคันเนี้ยเล็กหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อนะครับ ว่าสะดวกสบายขนาดไหนนี่ ภายในเปิดเข้ามานะครับ ก็ตามเอกลักษณ์ของ gac เลยจะเน้นเรื่องของอรรถประโยชน์แล้วก็ความโปร่งของห้องโดยสารนะครับ ผมชอบตั้งแต่ตัว gac Aion Y Plus แล้วนะก็คือรถเขาเนี่ยจะเป็นทรงแบบเหมือนจะเป็นกึ่งกึ่ง เอ็ม พี วี แต่จริงๆคือ เอส ยู วี นะฮะประโยชน์คือ Headroom เนี่ยเหลือเยอะมาก แล้วก็ระยะสายตาเนี่ยที่เราจะต้องมองทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยกระจกก็บานใหญ่ เข้ามานั่งจะเจอจอ สิบสี่จุดหก นิ้ว Apple CarPlay แบบ Wireless ได้นะครับ ซึ่งจอเนี่ย การแสดงผลนะ หลังจากที่ไปขับมา ถ้าหลายคนติดตาม Cokey P นะครับ คันเนี้ยเราปล่อย พี โอ วี ไปแล้ว แต่นั่นน่ะเป็นการทดสอบเบื้องต้น เดี๋ยวจะยืมมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแบบเต็มๆ สิบสี่จุดหก นิ้วเนี่ยใช้ได้ชัดเจนมาก ระบบทุกอย่างจะอยู่ที่หน้าจอนะครับ ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันรวมที่หน้าจอก็สะดวกในการใช้ใช่ไหมแต่ในมุมผมอะถ้าเป็นพวกเรื่องแอร์เรื่องอะไรเงี้ยอยากจะให้มีข้างนอกบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานคือไม่ได้ถูกไม่ได้ผิด นั่งตรงกลางตรงนี้นะครับ wireless charge แบบ ห้าสิบ วัตต์ อันนี้คือแรงมากนะครับ แล้วก็มีตัว เป่าความเย็นมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาชาร์จ ห้าสิบ วัตต์เนี่ยนะครับมันจะเกิดความร้อนในมือถือเยอะมาก อันเนี้ยมีตัวระบายความร้อนด้วย ช่องแอร์ตรงกลางอันนี้ดีนะครับช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยยังปรับมืออยู่ ยังไม่ได้ปรับที่หน้าจอ ผมจะชอบรถที่ช่องแอร์เนี่ยปรับมือนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะ friendly user มากกว่า แล้วก็วัสดุภายในนะผู้ชม ด้านบน ตรงนี้จะเป็นขอบที่ติดกับกระจกนะครับ ก็จะเป็นอีก layer หนึ่งดีไซน์เป็นแบบสามมิติ ลงมาด้านล่างตรงนี้เป็นวัสดุกึ่งนุ่ม นุ่มนะ งานวัสดุต่างๆ แล้วก็ดีไซน์ช่องแอร์ด้านข้างก็จะเป็นมือดึงปกติ อันนี้ก็ชอบนะด้านล่างตัวนี้เป็นงานหนังสังเคราะห์นะครับ ก็ทุกจุดที่เราจะต้องจับอ่ะ ส่วนใหญ่หลังจากลองจับมานะ วัสดุนุ่มหมดเลยนะครับ ถือว่าผ่านสอบผ่านนะครับ หน้าจอ cluster คนขับเนี่ยก็จะแสดงผลเรื่องของความเร็วนะฮะ ระยะที่วิ่งได้เวลานะครับ แล้วก็เรื่องของแรงดันลมยางก็มีแจ้งเตือนครบทั้งหมด พวงมาลัยเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยตามสไตล์รถไฟฟ้าจากประเทศจีนที่หลายๆคนคุ้นชินกันคือ เรื่องของการปรับตัวกระจกมองข้างพวงอะไรเงี้ยกดที่หน้าจอและปรับที่พวงมาลัย นะครับ มันก็รวมอยู่ที่จอกับพวงมาลัยทั้งหมดนะครับเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้านะฮะเป็นแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวฟังก์ชันเบื้องต้นเนี่ยเราจะลองใช้ให้ดูนะฮะและเดี๋ยวพอเรามีโอกาสยืมรถออกไปเนี่ยเราจะไปลองใช้กันอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆนี่แอร์แยกโซนซ้ายขวาปรับเรื่องของแรงลมแอร์ได้นะครับแล้วก็เนี่ยปรับได้ทั้งหมดเลยว่าจะเอาการแสดงผลแบบไหนนะครับเนี่ยการจ่ายลมแอร์อุณหภูมิ ปรับตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จอเขาเนี่ยค่อนข้าง smooth เรื่อง frame rate ท่านั่งของผมเนี่ยผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะผมนั่งแบบใช้งานทั่วไปนะอ่ะผมลองนั่งให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะลองนั่งบริษัทตอนหลังให้ดูว่า เขามีพื้นที่legroom headroom เหลือเยอะขนาดไหนนี่นั่ง อันนี้คือท่านั่งปกติเลย ด้านบนกระจกนะครับ มีตัว เฮ้ย กระจกแบบนี้คุณผู้หญิงชอบแน่นอน กระจกบานใหญ่แล้วก็ขอบไฟเนี่ยเหมือนไฟแต่งหน้า ตรงกลางก็มีไฟไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนี่เสียงเป็นแบบนี้ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นกระจก พร้อมไฟแต่งหน้าเหมือนกัน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยที่ตอนที่ผมรีวิวไว้ตอนแรกแล้วหลายคนบอกจะซื้อเพราะอย่างนี้แหละ ตู้เย็น ตู้เย็นอันนี้จะบอกว่าตู้เย็นก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็เป็นตู้อุ่นก็ได้นะ เพราะว่าอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ องศา ส่วนอุณหภูมิเย็นสุดเนี่ยได้ถึงลบสิบห้า องศา นะครับ ก็ แช่ได้เยอะไหม หกจุดหก ลิตร คุณดูเนี่ย หกกระป๋อง เจ็ดกระป๋องก็ยังเหลือที่นะ คือตรงเนี้ยผมว่าหลายๆคนชอบพอรีวิวไปบอกว่า เฮ้ย ได้รถคันใหม่แล้ว เวลาไปแคมปิ้ง คุณไม่ต้องซื้อตู้เย็นเพิ่ม คุณใช้แช่เครื่องดื่มได้ หรือบางคนนะครับ เป็นเคสที่ว่าซื้อไปแล้วเป็นแบบแม่ลูกอ่อน ชงนมไว้ในขวด ก็เปิดเป็นตู้อุ่นได้นะครับ อุณหภูมิถึง ห้าสิบ องศา อุ่นนมไว้รอให้ลูกทาน เนี่ยดีมาก มีมาให้ เก้าแสนนะ มีตู้เย็นด้วย นะครับ แล้วก็หลังคาเป็นตัวพาโน หลังคากระจกเต็มบานนะครับ มีม่านไฟฟ้ามาให้ครบแบบนี้เลย ซึ่งเอาจริงๆนะ ผมว่า เก้าแสน กว่าเนี่ยได้ของครบเยอะมากนะ ทีนี้เราไปลองนั่งบริษัทตอนหลังกันดูหน่อยนะฮะว่าการเซตเบาะแบบนี้นั่งตอนหลังแล้วสบายไหม ลองไปดู ห้องโดยสารตอนหลังคุณดูประตูเปิดได้ เก้าสิบ องศาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะยกของใหญ่ๆเนี่ยยกเข้าไปได้ คุณดูพื้นที่ อันนี้คือเหมาะมากสำหรับคนที่แบบชอบเดินทางไปไหนไกลๆไปด้วยกันเยอะๆนะครับ แผงประตูตอนหลังก็วัสดุ กึ่งนุ่มทั้งหมดเลยนะครับ บุนุ่มหมดเลยกระจกลง one step ดูนี่ ลงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ one step ขึ้นเหมือนกัน ทีนี้เราขึ้นไปลองนั่งกันดูนะ ว่าเป็นไง อ่ะ นี่คือการนั่งใช้งานเบาะโดยสารตอนหน้าที่ผมนั่งเซตไว้ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คุณดูพื้นที่ ใหญ่จริง คืออันเนี้ยเราไม่ได้อวยกันนะ ตั้งแต่ตัว AION Y Plus แล้วนะครับ คือการจัดสรรเรื่อง space น่ะ headroom legroom เนี่ยเขาทำเก่งอยู่แล้ว และคันเนี่ยเขา wheelbase เขายาวมากไง คุณดูดิเนี่ย ด้านหลังมีตัวสล็อตเก็บเอกสาร ช่องแอร์สำหรับเบาะโดยสารตอนหลัง ไม่ได้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงเสา B แบบนี้ นี่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยทำอะไรได้บ้าง คุณเปิดออกมาเพื่ออะไร เซตเรื่องของตู้เย็นนะครับ ว่าอยากจะได้เป็นแบบเย็นลบสิบห้าต่ำสุด หรือว่าอยากจะได้ร้อน ห้าสิบ องศาเยอะสุดนะครับ ช่อง ยู เอส บี Type A มีมาให้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็พื้นที่นะฮะตัว ที่วางขาด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบพื้นเรียบหมดเลย คุณดูเนี่ยกวาดขาได้ ที่เท้าแขน วางแก้วได้สองตำแหน่ง แล้วก็ตรงเนี้ย วางสมาร์ทโฟน นี่ เนี่ยวางสมาร์ทโฟนได้ สิบหก Pro Max นะฮะ พอดีเป๊ะเลย รวมไปถึงตัวเบาะเนี่ยนะครับผู้ชม มี ISOFIX มาให้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าคันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นสายครอบครัวเด็กๆก็ไปได้นะครับ แล้วก็มีอีกจุดเด่นหนึ่งนะ เก้าแสน กว่านะฮะ ฝั่งซ้ายนะ มีถาดด้วย แต่จะมีแค่ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งนี้ไม่มีเพราะว่าเขาเป็นด้านหลังของคนขับ อันเนี้ยก็เหมาะกับการเป็นรถผู้บริหาร บางทีนะ อาจจะเป็นแบบคุณแม่ที่ต้องไปส่งลูก ลูกกำลังเรียน อ่าประถมนะฮะ หรือมัธยมต้นอะไรแบบเนี้ย ระหว่างเดินทางไป คุณให้ลูกคุณเนี่ยมานั่ง ทำการบ้าน ทานขนม กินอะไรก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นเคสผู้บริหารเอาแล็ปท็อปขึ้นมาทำงานก็ได้ นะครับ ดีนะเนี่ยเห็นป่ะ แล้ววัสดุต่างๆ ผมว่า ปกติรถที่จะมีถาดแบบเนี้ยที่เราเจอมานะเบื้องต้นนะ ส่วนใหญ่จะแบบ สอง ล้าน สาม ล้านขึ้นนะ เดี๋ยวนี้เก้าแสนราคาพิเศษเฉพาะตอน Motor Expo เนี่ยมีทั้งหมดเลยตู้เย็นก็มีถาดก็มีพื้นที่ก็เหลือเยอะนะครับ headroom ก็เหลือเยอะ ไฟส่องสว่างข้างในก็เป็นปุ่มกดแบบเนี้ยคุณดู ดูดีอ่ะ เออ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนะฮะพาไปดูเรื่องสเปคนะฮะเรื่องของมอเตอร์ เรื่องของแบต เรื่องของการขับขี่ เล่าเบื้องต้นให้ฟังกันแล้วกันนะฮะว่าตัว AION V เนี่ยเป็นยังไง ลงดีกว่าปะ ขึ้นฝั่งนู้นลงฝั่งนี้ เรามาดูนะฮะภายใต้ฝากระโปรงกันหน่อย จุดที่เราจะต้องดึงเปิดฝากระโปรงเนี่ยอยู่ฝั่งคนขับ ดึงต่อกันสองทีนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เหล็กค้ำยันอยู่ตรงนี้อ่ะ ด้านบนนะครับมีแผ่นกันความร้อนมาให้ครบ แล้วก็ภายใต้ห้องเครื่องเนี่ยตรงนี้จะบอกห้องเครื่องไม่ได้เนอะเพราะติดตั้งตัวอินเวอร์เตอร์ตัวมอเตอร์ แล้วก็สามารถเติมที่ฉีดกระจกได้จากด้านหน้าตรงนี้ นี่คือ layout ของนะฮะตัวฝากระโปรงเขาสเปคเบื้องต้นครับของตัว AION V กันหน่อยดีกว่า คันเนี้ยมอเตอร์ หนึ่ง ตัวขับเคลื่อนล้อคู่หน้านะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่เขา เจ็ดสิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็มนะฮะ วิ่งได้ไกล หกร้อยสอง กิโลเมตรนะฮะต่อการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น เอ ดี ซี ศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดเก้า วินาที top speed ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย จริงๆ ศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดเก้า วิเนี่ย ไม่อืดนะ แล้วเราไปขับมาแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะว่าคันเนี่ยช่วงล่างเป็นสไตล์เหมือนที่เราเคยขับตัว AION Y Plus มา เน้น firm เน้นแน่น แต่เนี่ยถ้าเกิดเทียบกันกับตัว AION Y Plus เนี่ยเนี่ยจะมีความนุ่มเพิ่มเติมมานิดหนึ่งเพื่อให้การเดินทางเพื่อให้การแบบนั่งโดยสารเยอะๆเนี่ยสุนทรีนะไปลองขับกันดู เพราะว่าอย่างที่บอกตอนเนี้ยรถลงโชว์รูมแล้ว แล้วเกิดใครสนใจเนี่ยจองได้เลยพร้อมส่งมอบ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โอ้โห ราคาไม่ทะลุล้าน แล้วคุณได้รถใหญ่ ๆ แบบนี้ ได้ตู้เย็นได้นะฮะตัวถาดเบาะโดยสารตอนหลังอะไรแบบเนี้ย น่าใช้มาก หลังจากดูสเปคไปแล้วผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราลองปิดฝากระโปรงกันดูนะฮะว่าคันนี้เป็นไง มาเข้าไป ดูซิงานประกอบเขา โหแน่นมากนะครับเรียกได้ว่างานประกอบเนี่ยแข็งแกร่งเลยนะครับอาทีนี้ผู้ชมนอกจาก AION V ที่เปิดราคามาเร้าใจมากๆ โดยเฉพาะราคาพิเศษในงาน Motor Expo ครั้งนี้เนาะ บูธครั้งนี้นะของ AION เขาเนี่ยนำรถยนต์มาโชว์ครบทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว AION Y Plus ที่ผมเคยรีวิวไว้แล้ว ใครสนใจรถคันใหญ่ๆอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับมาดูกันได้หรือฝั่งขวาเนี่ยตัวตระกูล Hyptec นะครับทั้งตัว เอช ที ทั้งตัว เอส เอส อาร์ ก็มีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะครับไปสรุปนะฮะเรื่องของความน่าสนใจของบูธเนี่ยด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งไปครับ นี่คือด้านหน้าบูธนะครับของ AION นะก็จริงๆแล้วกลางบูธเลยคือตัว V เลยที่เพิ่งเปิดราคาไปนะครับน่าสนใจมากคู่สีก็มาเลือกดูได้นะฮะสีนี้ก็สวยเนาะสีส้มบนเวทีก็เป็นสีฮีโร่เขานะฮะรวมไปถึงเรื่องของรุ่นอื่นๆที่เมื่อกี้บอกไปนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นรถตระกูล AION Y Plus ที่เราเคยรีวิวเราเคยเอาไปกาง เขาเรียกว่า กางนอนมาแล้วนะครับกางตัวที่นอนด้วย ซึ่งถือว่าตอบโจทย์มากๆ หลายๆคนดูคลิปรีวิวแล้วไปกางตามกันเพราะว่าเอาไป camping car ก็ตอบโจทย์ หรือถ้าเกิดเป็นกลุ่มนะครับ Hyptec เอช ที นะฮะทั้งตัวประตูปีกนกที่หลายๆคนชื่นชอบกัน หรือถ้าเป็นตัว เอส เอส อาร์ Hypercar ตัวแรงมีมาโชว์นะฮะตามสไตล์ของบูธ AION นะครับก็ลองมาเลือกดูกันได้ ที่สำคัญเลยผู้ชมพอเขาเปิดราคาตัว AION V ไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยากรู้ว่าความแข็งแกร่งของ AION V เนี่ยเป็นยังไงนะครับหลายๆคนนะอยากรู้ว่าความ safety ของเขาเป็นไง เดี๋ยวเราพาไปดูเพราะว่าเขาเอาตัวโครงรถนะฮะมาโชว์ด้วยว่าด้านหน้าด้านข้างหรือด้านท้ายเนี่ยใช้เหล็กอะไรบ้างไปดูกันดีกว่ามา นี่ผู้ชมด้านข้างของบูธถ้าเกิดเดินถอยมาแบบนี้นะ ฝั่งซ้ายคือตัว AION Y Plus นี่เราเคยรีวิวไว้แล้วแบบนี้เลย มาดูคันจริงได้มาลองนั่งกันได้นะครับ ก็ราคาเนี่ยย่อมเยานี่หรือจะเป็นตัว อี เอส นี่เป็นแบบนี้เลย นะครับ อี เอส ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ถ้าเกิดใครเคยใช้บ่อยๆเนี่ยนะหรือใช้บริการรถแท็กซี่เนี่ยน่าจะเคยนั่งเพราะแท็กซี่ อี เอส เนี่ยเยอะมาก นี่คุณผู้ชมนี่คือตัวโครงสร้างของตัว AION V นะฮะว่าตัวค้ำตัวคานด้านหน้าใช้อะไรอลูมิเนียมอลลอยนะครับลองมาดูได้นะครับว่าเหล็ก High Tensile Steel เนี่ยส่วนตรงไหนเป็นยังไงตัว Airbag นะครับถ้าเกิดทำงานออกมาเนี่ยจะครอบคลุมตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้นะครับว่ารถคันนี้คุณสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย หรือถ้าเกิดฝั่งนู้นนะฮะคือเทคโนโลยีแบตเตอรี่เขานะครับเดินไปดูนิดนึงแล้วกันว่าแบตเตอรี่เขาเป็นไงนี่ magazine แบตเตอรี่ นี่คือแบตเตอรี่ของเขาที่โดดเด่น คือจะอยู่ใต้รถแบบนี้เลย การซีลกันทุกอย่างนะครับรองรับนะฮะทั้งแรงกระแทกทั้งฝุ่นทั้งน้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในประเทศไทยนะครับอาจจะต้องมีขับลุยน้ำลุยได้บ้างเนี่ย ไปได้สบายๆนะครับก็มาลองมาดูคันจริงได้นะแล้วก็มาดูเรื่องของเทคโนโลยีเสาชาร์จรวมไปถึงตัว accessory ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าครบครันเลยนะจุดรับรองลูกค้าก็อยู่ด้านหลังนะครับสามารถมาติดต่อนะที่ปรึกษาทางด้านการขายได้อีกทีนึงนะมาสอบถามกันอีกครั้งว่าเฮ้ยคุณสนใจรถคันนี้อยากไป test ได้อยากอะไรมาติดต่อได้ที่ทั้งหมดเลยนะครับก็หลักๆของบูธ AION นะฮะงาน Motor Expo ครั้งเนี้ยไฮไลท์อย่างที่บอกตัว V เนี่ยเน้นย้ำอีกทีหนึ่งราคาพิเศษนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึงนะฮะจบงาน Motor Expo นี้เท่านั้นนะราคาปกติเขา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ ลดลงมาต่ำล้านคุณได้รถที่มีตู้เย็นมีถาดนะครับแล้วก็คุณสามารถนั่งโดยสารได้ทุกคนแบบสบายๆและดีไซน์เนี่ยเอาจริงผมว่าตัว V เนี่ย ดูมีความเป็นแบบรถ เอส ยู วี ที่แบบมีความเป็น muscle ดูเท่ดูอะไรตอบตอบโจทย์ทั้งหมดเลยช่วงล่างการขับขี่เบื้องต้นไปลองขับมาแล้วอัตราเร่งทุกอย่างผมถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับก็อย่าลืมนะอยากหารถไฟฟ้าราคาคุ้มค่าแล้วก็เรื่องของความ safety เนี่ยไว้ใจได้เข้ามาโชว์ทั้งหมดเลยอย่าลืมมาบูธ AION นะครับและนี่คือทั้งหมดของบูธ AION ในงาน Motor Expo นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากการอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ